ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ จะพาไปดู 2 หนุ่มหล่อค่ะ น้องจิมมี่แล้วก็น้องซีค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้นะเขาเล่นซีรีส์วายมาแล้วเขาก็จับคู่ปังจริง ๆ ค่ะ งานอีเวนต์งานพรีเซนเตอร์เนี่ยโอ้โหได้รับเพียบเลยค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังเห่อกับพรีเซนเตอร์โออิชิของเขาอยู่นะคะ เอาเป็นว่าทั้งคู่จะตื่นเต้นขนาดไหน ไปฟังความรู้สึกของคุณจิมมี่แล้วก็น้องซีกันเลยค่ะ
ดีใจแล้วก็คือมันเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำให้ดีที่สุดอย่างที่เฮียจิมว่าเลย
ครับ
เราก็พย เขาเรียกว่าไงอ่ะเราก็อาจจะเห่อน้องน้องของเราน้องโออิชิ กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดเป็นพิเศษเพราะเราก็ชอบกินอยู่แล้วด้วยครับผมเดี๋ยวเราจะมีงานแบบแฟนมีตไปลาตินอเมริกาคือเราก็จะไป
อืม
LA ลอสเอ้ย LA ใช่ไหมลอสแองเจลิส
ครับ
ไปเม็กซิโกไปบราซิล
บราซิล
ใช่เราแบบตอนแรกพอรู้ว่าเฮ้ยต้องไปแฟนมีตที่นู่นก็โอ้เรามีแฟนๆที่นู่นด้วยเหรอพี่ถาม
ใช่ นี่แอบลุ้นนะ ผมแอบลุ้นมากเลยเพราะว่า
นี่ก็ลุ้นนี่ก็ลุ้น
คือ เรียกว่าเราเป็นคู่แรกที่ได้ไปที่ LA
<laughs> LA ใช่
ซึ่งก็มีความคิดและก็สงสัยอยู่ในหัวว่า เฮ้ย มีแน่นะ
<laughs>
เพราะว่าตอนที่ก่อนล่าสุดที่ไปโรมครับ
เออ
ก็มีความคิดและก็สงสัยแบบนี้เหมือนกั่น
ใช
แต่ว่าพอไปแล้วก็เอ้ยมีจริงๆมีจริงๆ
ใช่
แล้วก็มีเยอะด้วย ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือซีรีส์เรื่อง Last Twilight ใช่แล้วที่เขาแบบเขารู้จักแล้วเขาก็ร้องเพลงของซีรีส์ได้ด้วย
Last Twilight ใช่ร้องได้เอาจริงๆในค่ายเราเขาร้องได้เกือบทุกเพลงเลยนะเวลาเราร้องอะไรคือเขาร้องตามได้กันหมดเลยแล้วพอเราแบบโหภาษาไทยต้องบอกก่อนว่าเป็นภาษาที่
อืม ใช่
ยากมากเลยนะสำหรับคนแบบชาวต่างประเทศอะไรแบบนี้มันก็ยากที่จะร้องตามอะไรแบบนี้แต่ว่าพอเห็นแล้วก็รู้สึกโหดีใจอ่ะเขาร้องเป็นเพลงเราเองด้วยเพลงในค่ายด้วยมันก็ประทับใจ มีอยู่แล้วแต่ละมีเราก็รู้สึกว่าเราเตรียมไปไม่ให้มันซ้ำกัน
หืม ครับ ใช่
ใช่
เขาเรียกว่าโชว์ใหม่
เพราะว่า โชว์ใหม่ๆใช่พัฒนาตัวเองด้วยอะไรด้วยใช่ครับ
ยังไงการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับเรา
ๆใช่ครับ
ใช่
ยังไงคะเป็นไงรู้สึกว่าเรียนแล้วมันมั่นใจอะไรขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ เราเรียนเราก็ต้องเรียนเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเราจะเข้าห้องสอบเขาอ่านหนังสือเยอะๆเราก็จะมั่นใจ
อืม
ร้องเพลงก็เหมือนกันเหมือนไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
คล้ายๆว่าคล้าย
เหมือน ถ้าเราทำซ้ำจนมันแบบเฮ้ยมันจำได้พอเรามาสถานการณ์จริงเราก็จะทำได้เอาจริงๆนะเวลาขึ้นเวทีผมรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่กับเฮียเพราะผมรู้สึกว่า ถ้าเราร้องคนเดียวมันร้องได้แหละแต่มันก็เหงานิดนึงแต่พอเราหันไปแล้วแบบอ่ะ มีตัวช่วยแล้วมีตัวช่วยอยู่ข้างหลังเราก็รู้สึกอุ่นใจ มองมองไปแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวพี่ชายอันไหนผมไม่ได้เขาปุ๊บเข้ามาเลย
ๆฮะ
พร้อมเลย
วืบเลยเหรอ
ปุ๊บเข้ามาเลย ปุ๊บเข้ามาเลย
โอเค
<laughs>
ครับเขาเรียกว่า อุ่นใจแล้วก็คุ้นชิน
อ่ะ
อืม
กับการทำงานที่เป็นคู่ใช่แล้วก็รู้สึกว่า มันจะผ่านไปได้ด้วยดีทุกครั้งถ้าเราไปด้วยกัน
อืม
แม่แค่พูดแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับได้ฟังแล้วก็คงเตรียมรอเจอได้เลยนะคะ ตามหัวเมืองต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศไม่พอทั่วโลกไปเลยนะจ๊ะนะคะ